ทำไมวะ
เหมือนเดิม
ฮะ อะไรนะ
เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย
จะรู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย แล้วมึงทำอะไรอยู่
ก็เหมือนเดิม
กดไลค์ด้วย
สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Mr. President หรือว่าประธานาธิบดีนั่นเองอ่ะฮะ โอเค ประธานาธิบดีตอนนี้ของอเมริกาก็เป็น ไบเดนโจไบเดนโอเคแต่ครั้งนี้เหมือนเราจะต้องมาปกป้องทรัมป์นะครับ เสียงเพลงขั้นสุด โอ้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อุ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เหมือนว่าเราจะเป็นคนที่คลั่งทรัมป์สุดๆ โอ้ยแล้วติดเลย โอเค ไปเลยดีกว่าเอ้ย Mr. President ไอ้ยะ มาแล้วอ่ะ โอ้ ไปไปไป ครับผมมาแล้ว แม่งไม่ทัน เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ยโย่ ไอ้เหี้ยทำแม่งตายหลายรอบแล้ว ท่านครับ ท่านครับวิวอ่ะ แม่งไม่ได้ว่ะ ต้องทำไงวะ ท่านครับ เอ้ย อ่ะ ท่านครับ ไม่อ่ะใครแม่งยิงวะ ใคร ท่านครับ แม่งโดนได้ไงวะเนี่ย ไปเราเป็นบริการที่ดีท่านครับ อะไรวะเนี่ย เราทำแบบนี้อ่ะท่านครับ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย รอดเสย ไอ้ยะ ท่านครับท่านอยู่ดีแล้ว ประชาชนอยู่ฝั่งนู้นครับท่านโอ้ย มาแล้ว โอเคเราต้องไปจับ ลูกกระสุนเนาะ เฮ้ย เว้ยเลย ทำไมมันมาเร็วจังวะ เฮ้ยมัน เฮ้ยไอ้นี่ก็ตายง่ายซะเหลือเกิน โอ้โหทำไมมาเร็วขนาดนี้วะ ท่านครับท่าน โอ้เอาแล้วลงไปด้วย เอ้ยแม่ง เอออ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดินเฉย ต้องได้ต้องได้ต้องได้ ไม่ได้ รอบสังหารอะไรนักหนาวะเอ้ย เฮ้ย นี่ไงท่านี้ ต้องได้ ฟิว ท่านครับผมกำลังไป ฮึบ เอาเฮ้ยเดินไม่ได้อ้าว อ้าวเฮ้ย เราไปบอกตั้งแต่แรกล่ะ ลืม โอ้โหแล้วมันเร็วจังวะ ไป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 โอ้ยทำไมมันเร็วขึ้นวะ ท่านมาแล้ว ผมมาแล้วท่าน โอ้ยแล้วกด R เฉย ท่านครับท่านครับ โอ้ยเอ้ย ท่านครับ โอ้แล้วกด R เฉยขอโทษครับเอา เอ้ยเกือบละ โอ้ เลยมีผ่านมาเนี่ย เอ้ย ไอ้เอ้ย เวท ไม่ทัน เอ้ยมันไม่เดินให้ตั้งแต่แรกอ่ะโอ้ ไปสิ โอ้กระสุนแม่งมาตั้งแต่หน้าเวทีเลย เอ้า เอาเฮ้ยเผลอยืนค้าง ไอ้ทำมึงตายไปเอ้ย เอ้ยเอ้ยรอดเฮ้อท่านครับไม่เป็นไรใช่ไหมท่าน เออ วิกหลุด วิกหลุด ดูหน้าท่านหน่อย อ้าวเฮ้ยไม่ ไอ้ยะ โคตรเท่ ไอ้ยะ ได้แล้วได้อีกว่ะเรื่อยๆ ไป เอาเถอะครับผม เอ้ย เอ้ย โอ้ เบรกจะบอ โอ้โหแม่งมาไวว่ะไวจัดจัด โอ้ ต้องรอดเอ้ยไม่รอด โอ้แล้วกูจะรอดไงเนี่ย ไป ฟิว เออ ท่านครับผมมาแล้วเอ้ย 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 ท่านครับผมมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเอ้ย แล้วก็ มาแล้วอ้าว ท่านครับผมมาแล้วเอ้ย มาแล้ว มาแล้วเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ผมมา แล้วไปเลยนะผมกาวจักรแล้อะ เว้ยได้กูจะมาคันจักรแล้ตอนนี้ปะผมมาแล้ว มาแล้วครับท่าน ผมมาแล้ว ผมป้องท่านเอง ตอนนี้แหละ ต้องทันเซ่ ตอนนี้แหละ มันยิงแล้ว เอ้ยเราต้องบันทิศกระสุน เราต้องบังกระสุนคุณผู้ชม เฮ้ยเราต้องกด E หรือเปล่า มันต้องท่าเท่ๆหน่อย ปิ้ว แทบไม่พ้นออกจากกำแพง อ้าวเจ้า ไม่ได้ไม่ได้เราต้องกดเนี่ยแหละ ถ้าเราวิ่งชาร์จไปเลยวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จลอง วิ่งชาร์จปึ้ม ไม่ได้วิ่งชาร์จมันไม่ทัน เมื่อไหร่ท่านจะรอดเนี่ย ท่านมีคนเกลียดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะคนรอบสังหารอะไรคนยัง เอา ไม่ทัน slow motion วิ่งแม่งเลยวิ่งอ้อม บังทิศทางกระสุน ผมจะปกป้องท่านเองท่านล้ำ ชื่อล้ำ ท่านล้ำผมมาแล้ว ท่านล้ำ ท่านครับ ท่าน ล้ำ มาแล้ว ไว้ใจผม เชื่อในมือผม ผมมาแล้ว เอาเลยนะ มันไม่ได้ ต้องได้สิ ต้องชนะ สู้เขา ท่านล้ำ ไม่เอา กูไม่ปกป้องมึงแม่งละ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราน่าจะพอกันแค่3ด่าน แม่งไม่ได้จริงๆ โอเคครับคุณผู้ชมครับ บ๊ายบายนะกับข่าวไลน์นิวนะฮะไลน์นิวไลท์โอเคครับก็ต้องลาจากกับท่านล้ำแล้วนะฮะ ต้องได้สิครั้งเนี้ย เท่ไหมเท่ไหม โอเคครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันแถมสักเกม ครั้งนั้นแหละต้องได้ โอเคครับผู้ชมครับบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีตุ้ย
America, fuck yeah! Coming again to save the motherfucking day, yeah, America, fuck yeah! Freedom is the only way, yeah. Terrorists, your game is through, 'cause now you have to answer to America, fuck yeah!